ว้าว เส้นทองพร้อมลุย นี่ คือสามแสนอมอรี่ยินดีต้อนรับนะครับผม นี่ลืมเลย พร้อมบวก
เออเออ
โห
โอ้โหอย่างเหี้ยเลย
ชิบหาย
ฝนตกด้วย
ชิบหายกันหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว
ไปเลยตีตีดอะ เขยาว
เปิดด้วย
เปิดเลยใครชอบเอาเลย
ตรงนิ้วสยอง
โอ้โหหนึ่งนาที
ว้าว
ใครชอบก็เอาครับแต่หนึ่งในนั้นมันไม่ใช่ผมอะ
งั้นฉันขอแล้วนะดอง ตัวอ้วนซะด้วยสิเราอ่ะ อ้วนเปียอ้วนเปีย
เอา เขาเล่นกันอย่างนั้นแล้ว เขาเล่นกันหรือเปล่าน่ะ เอฟ สี่ อ่ะ
โอ้ยเกลือ สามปลอม
เออสามปอง
สามสามแสนปลอม ไม่ใช่สามแสนนี่มันสามแสน
อืม
น่าจะยิงกันอยู่ยังไม่เข้าวะ
ใช่ใช่เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งนาทีใช่ปะ
ใช่ใช่หนึ่งนาที
กูสไนป์ว่ะไปคนเนี้ย รีบขึ้นมาเลยแล้วมา มาช่วยกันล็อกลูกกระสุนหน่อย
ทำไมอ่ะ
นู่นอ่ะวิ่งไปเลย ไปของแต่งดีนี่หว่าเอานี่ ไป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 
มันเล่นกันอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เงียบแล้ว
ลงริมผานะลงริมผานะ เฮ้ยเอเลี่ยนหรือเปล่าน่ะ <laughs> ตาลุกเสกกูแต่ไกลเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ โอ้ยหามึง น้ำมันค้างนี่หว่า
อาจารย์
เฮ้ย ไอ้เสนียดเอ้ย
ว่าดูดูดู
ดีนะเป็นเซตหกนะเราหนาอยู่แล้ว ไอ้จังไรแมน เข้าไปแล้วอ่ะ
สองตัวเลยเหรอ
มันเซตอะไรวะ
ลูกอะไรอะมาแม็กแม็กร้อยมานั่น
เอ พี เดียว มันไม่ใช่
โอเค
เฮ้ยมันออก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 
What the
ใหญ่ๆมันออก มีมีแฟนไหมมีแฟนไหม
No.
พี่ระเบิดตัน เดี๋ยวจะเข้าก่อนนะเข้าก่อน
ขออนุญาตกินเพนก่อนนะ
อีกกี่นาที อีกสองนาทีชิว
สองนาที อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยผมเห็นตรงทางยาวทางเออทางยาวทางยาว
เออทางยาวมันวิ่งไปวิ่งไป
แม่งวิ่งผ่านหน้าผมไปเลย
วิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
ยาวไหนยาวไหนซ้ายขวา
ไอ้นี่ ยาวแล้วไง
วิ่งวิ่งไปทางไหนซ้ายไปทางขวา
ไปนู่นแล้ว วิ่ง
ขวา
วิ่งไปทางขวาหรือซ้าย
ยาวเลยอ่ะ
วิ่งทางซ้ายดิเออวิ่งวิ่งตรงไปนู่น เนี่ยวิ่งไปเนี่ย
แต่ว่า
ถามว่าขวาหรือซ้ายไง
ซ้ายหรือขวาวะ
ซ้ายมันเป็นมันทางซ้ายหันหน้าไปหามันก็ทางนั่นแหละ
ไปมันมันจะวิ่งไปข้างล่างมันจะวิ่งไปข้างล่าง ไปข้างล่างแล้วไปข้างล่างแล้วไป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 
เฮ้ยบอดตายมีบอดตาย มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โหเฮียจีกูตายเลยตายปะ
ไม่ไม่ไม่เจ็บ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  มีสองตัวมีสองตัว
หมด อุตส่าห์หลบไปแล้ว
เฮีย ไอ้แม่ย้อย
เก้าเก้าห้าแม่งจีหน้าตายจีหน้าแตก
ดีนะใส่กอหกมาพอได้เกาะแล้ว
สิบสาม
เกาะรังผึ้งยังสามนัดเลยอ่ะ
เกาะหกเกือบ
เกาะรังผึ้ง
เกาะหกเกือบแตกอ่ะ
มันน่าจะจีหน้าผมอะ
อือหือ
หลบได้อยู่
มันจี่เข้าตัวผมมาสี่ตัวแม่งเอาแม่งแม่งแม่งเอาผมไม่ตายอ่ะโคตรโง่ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้โกกาดไปแล้วไงตัวนึงอ่ะไม่รู้ว่ามันตายไหมไม่น่าตายหรอกหมวกหมวกเขียวแหละ เมื่อกี้รีบสะบัดเมาส์กลับมาไงหลังยิงเสร็จ
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะอ๋อนึกว่า เกาะหมดทั้งนั้นเลย
หมวกเกือบแตก
ผมไม่โดนยิงหมวกสักนัดอ่ะโดนยิงแต่ตัว
โอ้โหมาอีก
นี่เหรอ
ใช่ เตรียมสู้ต่อจ้า
มาแล้วนั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อืม มันมันมันไม่เห็นกิงโก้ไม่เห็นกิงโก้นิ่งๆเลย
มันไม่เห็นบอสมัน
ข้างหลังเนี่ยไม่เห็นบอสไม่เห็น วิ่งเข้าหลังแล้วเนี่ยวิ่งหลังแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย โมหกหน้าใส
ยังยิงได้ได้
คุณ
งงงงงงยิงกูไม่ตายควายเอ้ย
ลูกเล็ก
ใจเย็นไม่ได้เสียง
ถ้าลูกถ้าลูกเก้าเก้าห้ากูไม่หมดเพราะว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้สัตว์มึงตายไอ้หวยเอ้ย
โอเคใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนจ้า ใจเย็นจ้าขอฟังเสียงก่อนจ้า ลูกว่าโกรธเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถุมถุยขอข้ามมันก่อน
เช่นเล่นเดลต้าฟอร์สเนี่ย
แล้วมันไปนอนหนีไปเล่นเลยเจ้าฟอเฉย
เนาะน่าจะหยุด
โยโคฟิชิโบอ่ะตอนเนี้ย โอเคได้หน้ากากใหม่ละ เกาะพังอีก ฟัก
แบบ
ผมไม่ถึงสามสิบนัดว่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเคโอเค
ใกล้ใกล้ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้ว แถวนั้น ตัวเดียวปะไอตัวนั้นน่ะ น่าจะตัวเดียว
ผมว่าถ้ามันฉลาดพอมันจะเอาปืนกับเกราะผมไปแล้วมันแล้วมันแล้วมันก็ชิ่งหนีไปเลย แต่มันไม่ โง่เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะหากูอยู่อยู่ตรงไหนวะ เสร็จ
ถ้าถ้าเป็นผมนะผมจะใจเย็นๆแล้ว ว่ายังไงยังไง ก็ต้องเก็บไปออก ผมก็จะล้อแม่งอยู่อย่างนั้นเลย
เป็นผมนะผมหยิบเซตผมอะแล้วก็วิ่งไปเลยอะเกาะเกาะผมก็เกาะใหม่หมวกผมก็หมวกใหม่
เขากลัวไม่อิ่มเขากลัวไม่อิ่มเขากลัวไม่อิ่มกลัวไม่อิ่มไง
เอ็มโฟร์ ก็ห้า
โอ้ยยุงกัดไอเวยนะ
เดี๋ยวผมไปแล้วผมพรุ่งนี้ผมต้องทำงาน
โอเคครับสวัสดีครับเจอกันฮะ เฮ้ยยุงกัด ตอนแรก กะว่า กะว่าจะเอากระสุน เอ พี ของ เอ ไอ เอ อี เค อ่ะยิงไงกลางสับแม็กเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะ
เห็นอยู่
เหี้ย เขาคงจะหิวน่าดู
เขากลัวไม่อิ่ม แต่ข้างในก็อิ่มแล้วแต่แค่เขา
หมดไหม
เขาเขาเขาหิว ไหนดูซิ ตัวเดียวกันหรือเปล่า
หมวก เอส เอช กับเกาะแล้วก็ เอ อี เค
เอส หกสิบห้า ใช่ไหม
เอ เค สิบสอง
เช็คก่อน ไม่รู้ว่าตัวยังผมมันตัวดำๆมันหัวดำๆมาแล้วไม่รู้แล้วก็หน้าใสอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ หมวกดำๆหน้าใส
เออใช่ผมโดน เอ เค สิบสองลูก บี พี ยิงตาย
นี่ใช่ไหม มันคงอยากจะ มันคงอยากจะเปลี่ยนมากเลยเอ้ยเรายกกระเป๋าไปไหนกันวะ ขออนุญาตนะขออนุญาตหากระเป๋าตัวเองกัน ไม่ใช่ว่าเหลืออยู่นะ เพราะเกาะไม่เหลือสู้แล้ว What? เอ๊ะจำไม่ได้เด็กกระเป๋าไว้ไหนวะ อะ เว้อ สิบเก้านาทีกับการลืมกระเป๋าของยิงเกาะ จำได้ว่าวิ่งมานี่ วิ่งมาวิ่งมา แล้วก็ ยิงไฟตรงนี้บ้องเบ้งบ้องเบ้ง เฮ้ยกระเป๋าหาย ใช่หรอกระเป๋าหาย อย่าหมอได้ขโมยกระเป๋าไปอ่ะ กระเป๋าฟิวแม่งหายไปไหนวะ ที่ไหนหยิบไปเนี่ย What the fuck
ผมเห็นม้าไม่ได้ใส่แต่ข้างบนแล้วใช่เหรอ
หืม
ใช่ไหม
ฉันใส่กระเป๋าฟิลใหญ่มานะ
ใช่ผมจำได้ว่าม้าใส่กระเป๋าฟิล์มมาแต่เหมือนผมจำได้ว่าม้าไม่ได้ใส่ตั้งแต่ก่อนลงมาแล้วนะ
ไปโยนไว้ไหนวะ
อยู่ในห้องหรือเปล่าไอ้ห้อง ห้องไอ้ห้องเสื้อข้างบนน่ะ
ได้เปลี่ยนไหนแม่งหยิบไปวะ
แชร์หน้าจอให้ดูหน่อย
อะ นี่วันตีนกูแมนบ่ เอ้า ไอสัตว์นี่วันไปนะ
เอา เอ อี เค พับรถถือ เอช โฟร์ แทนน่าจะดีกว่านะประหยัดช่องมา
มันมีกระสุนอันนั้นอยู่ไง เราไปเจอต่อ ไม่เป็นไร เสียไม่ได้ไม่เป็นไร ออกหน่อย
เอายาผมใช้แซนสิ อืม
อนุญาตใช้รีเจนได้นะครับ
เอฟ เอ ทิ้งเลย ถ้าคิดจะเก็บหมวกผมมา เก็บหมวกกับเกาะ
โอ้ยตายสุบสวยให้เราอะ <laughs> เด็กโกหกอยู่ในตู้เลยเนาะ แต่หากระเป๋าตัวเองไม่เจอเนี่ยหมายความว่าอะไรวะ
อยู่ข้างบนนั่นไงตัวที่ผมยิงตายอยู่เนี่ยนะ
อุบาท
ไอเซตห้าเนี่ยนะ เดี๋ยวมาเก็บดู
ไม่เก็บหรอก
ผมผมเก็บหัวห้า
ไม่อะหมก
หัวห้าค่ะ
หมกขี้ข้างคาไม่เก็บ
แล้วตัวเซตของที่มายิงตายเนี่ยมาเก็บยังไง
เจ้าทองในข้างล่างเหรอนี่ไงหมวกมันอะ ของมันเยอะเกินเก็บไปไม่หมด
ไม่ไม่มาถึงไอหมวกดำอะ ไอหมวกดำที่มายิงตายอะ
นี่ไง
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไม่ไอหมวกดำที่ม้ายิงยิงตายตัวสุดท้ายอะ ไอหมวกดำที่มันไม่มีไอหมวกดำที่มันไม่มีหน้า อยู่ในห้องนั้นแหละ
นี่ไงตายอยู่เนี่ย
ศพมันอะ แล้วหมวกหมวกมาทิ้งเหรอ นี่เอาหมวกเก็บดิ หมวกใหม่ด้วยนะ โอ้ no เอาไปใส่ใน เอฟ เอ อันเอออันเล็กสิ ช่องว่างอยู่ใช่เหรอ เอาฟรีหมอกก็ได้น่ะ เบอร์
ใครมาวิ่งบนหัวกูวะ
ไม่รู้ ผีเราวิญญาณร้อน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ส้นตีนอะไรเลิกเล่นได้แล้ว กูไม่ไปหลอกใครแล้วกูเบื่อ เด็กเวร
ตายเลยนะใช่
ไม่ใช่ไอ้ห้องไอ้ห้องไอ้ห้องเสื้อ
นี่ไงจะได้อ้อมไปนี่ไง
ต้องเอาเข้ามาบนเลยเหรอ
ห้องซื้ออยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ห้องเสื้อข้างล่างนะ drop กระเป๋าทิ้งไว้ก่อนก็ได้ไปเช็คในห้องเสื้อเฉยไปอยู่ไหนได้วะ ห้องข้างๆอะ แต่ผมจำได้แค่แบบว่าแบบม้า drop ก่อนที่จะลงไปแน่ๆอะ ม้า drop กระเป๋าตัวเองก่อน ก่อนที่จะลงไปอะ แต่รู้สึกว่าอยู่ข้างในนะไม่ได้อยู่ข้างนอก
ไม่ไม่มีเกาะไปดีกว่าไอ้เหี้ยไม่เสี่ยงเอาจะเอาก็เอาไปเถอะไอ้เหี้ย
ผมเช็คข้างในดีๆยังอะ แล้วในห้องขวาเนี่ย
ไม่มีไม่มีเช็คแล้ว
เออ เป็น
จะเอาก็เอาไปเลยควยเอ้ย ไม่เอาก็ได้วะ กระเป๋าจะโล่งอยู่ก็เถอะ ช่างมันแล้วกัน ดีกว่าไม่ได้ออก เสียงแม่งหนุบหนับหนุบหนับไอ้วีไหนหรอก เจอกูแน่ หมดแล้วยายกูได้แต่งใหญ่ไปตายหมดอ่ะ ไม่รอดหรอก ว่าหมดเวลาแล้วอ่ะหมดเวลาแล้วบ๊ายบายอ่ะ
ใช่แล้วหมดเวลาแล้ว